สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเนื้อหาในรายวิชา การโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ by อาจารย์อภิวัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงในเรื่องนะครับ การสร้างเมนูต่างๆ ด้วย MenuStrip นะครับ ด้วย Visual Basic นะครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆทั้งหมด หก อย่างแล้วกันนะครับ อย่างที่ หนึ่ง คือสร้างเมนูแทรกรูปภาพนะครับ สอง สร้างเมนูการปิดรูปภาพ สาม สร้างเมนูการปิดโปรแกรม สี่ สร้างเมนูแสดงวันที่นะครับ ห้า สร้างเมนูแสดงเวลานะครับ หก สร้างเมนูแสดงการเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมรันให้ดูนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับเนี่ย File Open Close Exit นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเมนูของ Clock นะครับ ก็จะมี Clock Date Time Color นะครับ เมื่อคลิก Open นะครับ เราก็จะสามารถเลือกรูปภาพมาใส่ได้นะครับ ในช่องในโปรแกรมนะครับเอาผมลองเลือกนะครับรูปภาพก็จะใส่เข้ามาในโปรแกรมนะครับ เมื่อเลือกปุ่ม Close นะครับ รูปภาพหายไปนะครับ เมื่อเลือกปุ่ม Exit นะครับ โปรแกรมปิดนะครับ ในส่วนที่ สอง ส่วนของเวลานะครับ ก็จะมี Clock นะครับ เมื่อคลิก Clock ก็จะมีเมนูย่อยนะครับ คือ Date นะครับ คลิก Date จะแสดงวันที่นะครับของวันนี้ คลิก Time ก็จะแสดงเวลานะครับของตอนนี้นะครับ ที่กำลังทำอยู่ คลิก Color นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ โอเค เห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สีของวันที่วันวันเวลานะครับ เปลี่ยนไปนะครับ เราสามารถใส่รูปภาพแทรกพร้อมกันได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือเมนูต่างๆนะครับ วิธีการสร้างเมนูต่างๆ ก็มาดูกันเลยครับ สร้างยังไงนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดนะครับโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ไปที่ไฟล์ New Project นะครับ ตรงนี้ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะเราเคยเรียนแล้วนะครับ ก็คลิกตัวแรกนะครับ กด Open โอเคนะครับ เมื่อได้โปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราลากฟังก์ชันนะครับ ต่างๆที่เราใช้งานนะครับ หลักๆจะมีอยู่ สาม ฟังก์ชันนะครับ หนึ่งก็คือ MenuStrip นะครับ เลื่อนหาตัว M นะครับ ตัวนี้นะฮะ ฟังก์ชัน MenuStrip นะครับ คลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ลากมาวางนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับ ฟังก์ชันในการ Open File มาใส่มาใส่ในฟอร์มนะครับ ก็คือฟังก์ชัน Open Dialog นะครับ หาตัว O ให้เจอนะครับ นี่นะครับ อยู่ในฟังก์ชัน Dialog นะครับ เลือก Open File Dialog นะครับ คลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็ลากมาวางนะครับ มองไม่เห็นไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะอยู่ในเมนูด้านล่างนะครับสำหรับพวก Open File Dialog นะครับ แต่เมนู Strip เนี่ยจะอยู่ในโปรแกรมนะครับ ฟังก์ชันที่สามนะครับ คือการเปลี่ยนสีก็เลือกนี่ครับ Color Dialog นะครับ คลิกหนึ่งทีครับ ลากมาวางครับ เมื่อเราลากฟังก์ชันมาครบแล้วนะครับ MenuStrip Open File Dialog Color Dialog นะครับ ต่อไปเราจะมาสร้าง MenuStrip กันนะครับ คือเมนูต่างๆ ที่เราจะสร้างนะครับ เมนูต่างๆก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง เมนูหลักนะครับ เมนูที่ หนึ่ง ก็จะเป็น เมนูของส่วนของไฟล์นะครับ ก็จะมี Open Close Exit นะครับส่วนที่ สอง เป็นของ Clock นะครับ ก็จะมี Date Time Color นะครับขั้นที่ หนึ่ง เรามาสร้างไฟล์ Open Close Exit กันก่อนเลยนะครับ วิธีการสร้างเราก็คลิกเข้าไปเลยครับ เนี่ยนะครับเราพิมพ์ไฟล์ลงไปครับ ไฟล์นะครับหมายที่สองก็เป็น Open นะครับ คลิกลงไปแล้วก็พิมพ์ต่อเลยเลยครับ อันที่สามเป็น Close นะครับ อันที่สี่ก็เป็น Exit นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ แถวแรกแล้วนะครับที่เป็นไฟล์นะครับเอาลองรันทดสอบดูครับเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิกขึ้นมาก็มีให้เลือก ต่อไปนะครับ ผมจะทำการขีดเส้นใต้ ในตัว F ทำยังไงนะครับ วิธีการใส่ขีดเส้นใต้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ ในเมนูนะครับ พิมพ์เครื่องหมายแอนลงไปครับ ลงไปหน้า ตัวอักษรที่ต้องการให้ขีดเส้นใต้นะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายแอนลงไปครับ มาแอนนะครับ เสร็จแล้วคลิกออกครับนะเท่านี้ก็จะมีขีดเส้นใต้แล้วนะครับ ทำที่โค้ดด้วยนะครับก็คลิกเข้าไป เครื่องหมายแอนหน้า Open หน้าตัว O นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากให้เครื่องหมายแอนอยู่หน้าตัว L ก็ได้นะครับเราก็เราก็เลื่อนเครื่องหมายนะครับ ให้อยู่ แอนให้อยู่หน้าตัว L นะครับ ก็จะเป็นขีดเส้นใต้ หน้าตัว L แทนนะครับ เนี่ยคลิก อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ แอนหน้าตัวไหนก็จะขีดเส้นใต้หน้าตัวนั้นนะครับผมแก้ไขคืนนะครับ ผมเอาเป็น แอนหน้า C แล้วกันนะครับ Copy ดีกว่าจะรวดเร็วนะครับ ผมทำให้ครบทุกตัวเลยนะครับ เมาส์ผมชอบค้าง นะครับเอาแอนไปหน้าตัวใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวนะครับ เท่านี้เราก็ได้ขีดเส้นใต้หน้าทุกตัวแล้วนะครับต่อไปนะครับถ้าผมอยากใช้คีย์ลัดล่ะทำยังไงโดยไม่ต้องใช้เมาส์คลิกโปรแกรมเนี่ย กด Alternate F เนี่ยให้มันขึ้นมาเลยนะครับทำยังไงวิธีการสร้างคีย์ลัดในแต่ละเมนูนะครับทำยังไงผมจะลองสร้างให้ดูนะครับคลิกคำว่าไฟล์นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับ ไปที่ Property นะครับ เลือกหาคำว่า เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ Shortcut Key นะครับ คลิกที่ไฟล์ที่ต้องการทำคีย์ลัดนะครับ ผมคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก property ไปที่ Shortcut Key นะครับ ผมจะเอาเป็น alternate F แล้วกันนะครับ ติ๊ก alternate นะครับ แล้วก็เลือก F ได้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วคลิกออกครับทดสอบนะครับว่า คีย์ลัดผมใช้ได้หรือเปล่านะครับ กด run ครับ ผมไม่ใช้เมาส์คลิกนะครับ ผมจะคีย์ลัดนะครับ alternate F เห็นไหมครับ สังเกตว่า ฟังก์ชันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับ โดยเราไม่ต้องคลิกครับ นี่คือวิธีการสร้างคีย์ลัดในปุ่มต่างๆ ของโปรแกรมนะครับ ผมสร้างแค่ตัวเดียวนะครับ ให้เราพอทราบเท่านั้นนะครับ จะได้ประหยัดเป็นการประหยัดเวลานะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการสร้างคีย์ลัดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมใส่เมนูต่อไปนะครับ ก็คือเมนูของ clock นะครับ ผมคลิกเข้าด้านข้างแล้วก็พิมพ์ clock เลยครับ clock date นะครับ วันที่นะครับ time เวลานะครับ date time color นะครับ สี โอเค ต่อไปก็ใส่ ขีดเส้นใต้นะครับด้านหน้าตัวใหญ่นะครับ เพื่อเป็นคีย์ลัด ผมจะไม่สร้างทุกคีย์นะครับ แต่ให้ ผู้เรียนนะครับ สร้างทุกคีย์นะครับ ที่เป็นคีย์ลัดนะครับ เวลาส่งงานผมนะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีแล้วล่ะว่าทำยังไงนะครับ โอเค เมื่อผมสร้างเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะสร้าง ช่องการแสดงผลนะครับก็จะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งก็คือ label นะครับ เลือก label มาวางนะครับ ตัวนี้นะครับ label นะครับ คลิกวางหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้ว ปกติ label จะขยายไม่ได้นะครับ วิธีทำให้ label ขยายได้แล้วก็ไปที่ property นะครับ หาตัว A ให้เจอนะครับ เลือก auto size นะครับ เปลี่ยนจาก true เป็น false นะครับ นี่นะฮะ label ก็จะขยายได้แล้วนะครับเนี่ยขยายได้นะครับ จัดให้ label อยู่กึ่งกลางทำยังไงครับ ข้อความกึ่งกลางก็ ไปที่ text align นะครับ กดอีกรอบนะครับ ให้เป็น center นะครับ เห็นไหมครับ ข้อความจะกึ่งกลางแล้วนะครับ เพิ่มฟอนต์ขนาดให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยก็ไปที่ฟอนต์นะครับ เปลี่ยนไปที่ สิบสอง นะครับ bold เอามันเล็กไปเอาใหม่นะครับศูนย์ศูนย์ไม่มี หนึ่ง สอง โบเป็น true นะครับ ให้เป็นตัวหนานะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ แต่ช่องนี้ผมไม่ต้องการให้โชว์ข้อความอะไรเลยนะครับทำยังไง เราก็ไปที่ text นะครับ ลบคำว่า label หนึ่งออกนะครับ นี่นะฮะ ข้อความไม่โชว์แล้วนะครับว่างเปล่า ต่อไปนะครับทำ layer ให้มันหน่อยให้มันบุบลงไปนะครับทำยังไง ก็ไปที่ border style นะครับ ตัว B นะฮะ border style เลือกเป็น สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ เท่านี้ช่องแสดงผลก็ยุบลงไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่องต่อไปนะครับ การแสดงรูปภาพ การแสดงรูปภาพใน Visual Basic เราใช้ฟังก์ชันนี้ครับ Picture Box นะครับ หาตัว P ให้เจอนะครับ นี่ฮะ Picture Box นะครับ เสร็จแล้วคลิกมาวางเลยครับขยายได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ Picture Box โอเค ในส่วนของดีไซน์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่โค้ดในแต่ละปุ่มนะครับ ปุ่มที่หนึ่งนะครับ ปุ่ม Open นะครับวิธีการใส่โค้ดแล้วก็คลิกที่ Open คลิกที่ไฟล์หรือ Open ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Open เลยครับ เนี่ยเราก็จะใส่โค้ดได้ถูกจุดนะครับ โค้ดตัวนี้ผมขออนุญาต Copy เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับโค้ด Open ก็จะยาวหน่อยนะครับ ประมาณ สี่ บรรทัดนะครับ นี่นะฮะโอ้ยเมาส์ไม่ค่อยดีนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ Copy นะครับ วางเลยครับ ก็จะประมาณว่าให้ฟังก์ชัน dialog นะครับ รับไฟล์นามสกุล เจ พี จี ได้นะครับ แล้วก็ให้โชว์ในถ้าอัพเข้ามาแล้วให้โชว์ใน Picture Box หนึ่ง ที่เราผมสร้างเมื่อกี้นะครับตัวนี้เกินมาหนึ่งตัวนะครับ ลบออกนะครับทำไมถึงผิดครับ ผิดเพราะว่าถ้ามีคำสั่ง if ก็ต้องมี if ปิดนะครับ คือ end if นั่นเองนะครับ ใส่ end if ลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โค้ดนะครับ โค้ดในการเพิ่มรูปภาพนะครับ เสร็จแล้วเซฟครับทดสอบสินะครับ ว่าเพิ่มรูปภาพได้หรือเปล่าเอารูปไม่ง่ายแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับเอาเป็น auto size หน่อยครับ คลิกที่สามเหลี่ยมนะครับ เลือกเป็น auto size นะครับ เพื่อจะให้ภาพพอดีกับช่องพอดีนะครับ เมื่อรูปใหญ่รูปเล็กก็ช่างมันก็จะพอดีกับภาพนะครับ ถ้าเราตั้งเป็น auto size นะครับอลองเพิ่มใหม่ครับ นะครับ มันก็จะปรับให้ภาพพอดีนะครับ ตามไซส์นะครับ หรือว่าเอาเป็น อันนี้มันรู้สึกมันใหญ่ไป เอาเป็น C-Text Image เลยครับ C-Text Image สิ เป็นยังไง run นะครับ Open นะ C-Text Image ก็จะ fix ให้มันเท่ากับขนาดที่ผมไว้ ที่ผมดีไซน์ไว้นะก็จะดีกว่า Auto Size นะ Auto Size มันขยายขยายเต็มจอเลยนะครับ ก็ใช้ C-Text Image แล้วกันนะครับ โอเค โค้ดตัวที่หนึ่ง Open เสร็จไปนะครับ โค้ดตัวที่สองก็ดับเบิลคลิกที่โค้ดครับใส่โค้ดลงไปนะครับ ก็ตัวนี้ฮะ เมื่อคลิกที่ปุ่มโค้ดนะครับ รูปภาพก็จะหายไปนะครับ วางนะครับ ปุ่มโค้ดแล้วผมไปสีต่อเลยครับเดี๋ยวไปคลิกที่ เอส สี่ ครับ ปิดโปรแกรมนี่ง่ายมากครับ ไม่ต้องดูเลยก็คือ E N D นะครับ แค่นี้ครับ โค้ดปิดโปรแกรมนะครับ save อ่าตอนนี้เราได้สามปุ่มแล้วนะครับอ่าผมลองทดสอบดูนะครับ run file open นะครับ รูปภาพอ่าปิดหายนะครับ exit ออกจากโปรแกรม โอเคนะครับ เรามาสร้างเมนูช่องที่สองต่อไปนะครับอ่าใส่โค้ดนะครับ ช่องที่หนึ่งก็คือ date ก็คือใส่แสดงวันที่ปัจจุบันนะครับอ่าดับเบิลคลิกที่ date ครับ เพื่อใส่โค้ดนะครับ ก็นี่ฮะ copy นะครับเอาใหม่นะครับดับเบิลคลิกที่ date ใส่โค้ดลงไปนะครับ save นะครับ นี่คือแสดงวันที่นะครับ ต่อไปดับเบิลคลิกที่ดับเบิลคลิกที่ time ครับ ใส่โค้ดแสดงเวลานะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ date เปลี่ยนแค่จาก date string เป็น time string นะครับ t อ่านี่ฮะ time string นะครับ เปลี่ยนแค่นิดเดียวนะฮะ อันนี้คือแสดงเวลา อันนี้คือแสดงวันแสดงวันที่ อันนี้คือแสดงเวลานะครับ save นะครับ ต่อไปช่องสุดท้าย color นะครับ เปลี่ยนสี label นะครับดับเบิลคลิกครับกรอบโค้ดเลยนะครับก็แค่สองบรรทัดเองครับ นี่ฮะ dialog show แล้วก็ label หนึ่งให้เปลี่ยนสีนะครับ แล้วแต่ว่า label เราชื่ออะไรก็ใส่ชื่อให้มันถูกแค่นั้นครับ มันก็เปลี่ยนสีได้แล้วนะครับ save มาลองทดสอบกันดูครับเอา run นะครับ open โอเค date อ่าเป็นวันที่ time เวลานะครับ color เปลี่ยนสีนะครับ เขียวนะครับเอาลองแดงสิเข้มๆสิแดงโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของการสร้างเมนูต่างๆนะครับใน Visual Basic นะครับหวังว่าผู้เรียนก็คงจะนำไปประยุกต์ใช้ในโปรเจกต์ของเราได้ไม่มากก็น้อยนะครับรวมถึงการสร้างดึงโค้ดเวลาวันที่นะครับการแทรกไฟล์นะครับการปิดไฟล์นะครับต่างๆนะครับ มาใช้งานนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอการสอนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ